สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บต้อนรับสู่ five Live One Finish แบบนี้ครับ อยู่กับ สาม อ ออ่องออีกและออัปเดตครับ
ใช่ครับ วันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ นั่นคือเรื่องของ
ถูก
Humbrella Day นะครับ
ใช
ตอนที่สอง
่
นะครับ Let's Move นะครับ with เป๊กผลิตโชค and Friend นะครับซึ่งงานนี้ก็เป็นปาร์ตี้ที่แบบว่าเป๊กผลิตโชคเนี่ยมาเจอกับแฟนๆ
ถูกต้อง
แล้วก็เอาเพื่อนมาด้วยในงาน
ถูกต้อง ใช่แล้วซึ่งวันนั้นเอออาทิตย์ที่แล้วคือเป็กก็มาคุยกับเรานะครับ
ครับ
แล้วก็มีภาพมาให้ดูกันด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครจำได้จะมีภาพของเอ่อโบว์ลิ่งนะครับ แล้วก็พี่ปราโมทย์ปาทานเนี่ยร่วมร้องซิงเกิลใหม่กันด้วยนะครับ
ใช่
นี่ภาพนี้นั่นเองที่เราให้ดูกันไปแล้วนะครับ
ครับนี่นะฮะ ใช่ครับแต่ว่าวันนี้นะครับหลายคนเนี่ยพลาดงานไปสัปดาห์ที่แล้วเราก็เลยนี่เลยครับใช้
ถูกต้อง
time machine ดึงมานะฮะแล้วเอามาให้โชว์สดๆในวันนี้นะครับ
อ่า
เจอกับปราโมทย์ประธานและโบลิ่งด้านนู้นเลยครับ
เย้
ฉันอาจจะชอบเอาแต่ใจ ฉันอาจดูร้ายในบางอารมณ์ไม่ค่อยจะอดทนประชดประชันบ่อยๆมากมายแต่ก็รักเธอเกินกว่าคนไหน ไม่เคยเห็นใคร จะดีเท่าเธอ แต่บางครั้งมันก็เพลอไปอย่างนั้น ก็เลยอยากรู้ ก็เลยอยากถามว่าเธออภัยได้ไหมเธอ กับความผิดพลั้งที่มันไม่ตั้งใจเพราะฉันมันก็เป็นแบบนี้ หากเธอจะรัก อยากให้เธอรักนิสัยไม่ดีที่ฉันมี เมื่อเธอและฉันทุกคนก็ต่างมีดีไม่ดีในตัวรวมกัน แค่เราเข้าใจกันก็มากพอ
ฉันไม่เอาไหนและเชื่อช้า ขี้เกียจโทรหาเวลาเธอโกรธไม่ค่อยจะใส่ใจ ไม่ค่อยดูแล จนเธอน้อยใจ
แต่ก็รักเธอเกินกว่าคนไหน ไม่เคยเห็นใคร จะดีเท่าเธอ แต่บางครั้งมันก็เผลอไปอย่างนั้น ก็เลยอยากรู้ ก็เลยอยากถาม ว่าจะอภัยได้ไหมเธอ กับความผิดพลั้งที่มันไม่ตั้งใจเพราะฉันมันก็เป็นแบบนี้ หากเธอจะรัก อยากให้เธอรักนิสัยไม่ดีที่ฉันมีเมื่อเธอและฉันทุกคนก็ต่างมีดีไม่ดีในตัวรวมกัน แค่เราเข้าใจกันก็มากพอ ก็รู้ดีไม่มีสักคนใด ที่จะดีพร้อมทุกทางไม่อย่างนั้น ก็เลยอยากรู้ ก็เลยอยากถามว่าเธอไปได้ไหมเธอ กับความผิดพลั้งที่มันไม่ตั้งใจเพราะฉันมันก็เป็นแบบนี้ หากเธอจะรัก อยากให้เธอรักนิสัยไม่ดีที่ฉันมีเมื่อเธอและฉันทุกคนก็ต่างมีดีไม่ดีในตัวรวมกัน แค่เราเข้าใจกันก็มากพอ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ สวัสดีครับ
ต้อนรับด้วยนะครับพี่ปราโมทย์ปาคาแล้วก็โบลิ่งนั่นเอ
ครับ ถูกต้องนะครับ
ง
คำถามแรกนะครับอาจจะไม่เกี่ยวกับเพลงเท่าไหร่ทำไมเมื่อกี้ร้องนี่เอ่อมีใครไม่อาบน้ำหรอฮะยืนห่างกันอย่างนี้เลย
ครับ พอยืนห่างกันมาก
จริงเหรอ
คุณมีอะไรเกิดขึ้นมาฮะกับคนนี้
ผมกลัวเป็นข่าวกลัวเป็น
ไม่ค่อยอยาก
อ๋อคือร้องใกล้กันเดี๋ยวเป็นข่าวอย่างนี้
ข่าวกลัวเป็นข่าวใช่ ช่วงยิ่งช่วงนี้ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยด้วยใช่ครับมีงานด้วยกันบ่อยเดี๋ยวเป็น
ครับ เดี๋ยวเป็นข่าวนะครับ
จ้า
ข่าว
กลัว gossip
จ้ารอจ้ารอ
กลัวโอ้โห
โอ้แรงโอ้แรงทำไมแรงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนสรุป สรุปสรุปนี่รักกันจริงปะเนี่ยเอ้ออ่ะกับเพลงนี้ชื่อ
โอ
ครับ
เพลงว่าอะไรนะครับ
หากเธอจะรักค่ะ
หากเธอจะรักเนื้อหาเป็นยังไง
ครับ
ครับ
ก็เป็นเหมือนคนสองคนที่แบบเอออยู่ด้วยกันค่ะ
จ้ะ
แต่ว่าต่างคนต่างมีนิสัยเสียแหละ
ครับ
แต่ว่าจะทำยังไงให้อยู่ด้วยกันได้ รับนิสัยเสียของกันและกันได้
ครับ
โดยที่แบบไม่สูญเสียความเป็นตัวเองจนเกินไปอะ
นั่นคือคำตอบของการที่ต้องเว้นสเปซไว้เพราะบางที
เออ
คนคบกันต้องมีพื้นที่ส่วนตัวนะเด็กๆเข้าใจเปล่าไม่ใช่จะไม่ตีความตีความแล้ว
เออ นะครับ
อ่าโอเคครับโอ
ครับ
เออ
เคครับ
มันมี meaning มันมี
นี่นะฮะ
มี meaning
meaning
ใช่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 
มี meaning
ดีนะฮะ แล้วเพลงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า feedback ดีมาก ๆ ทางอินเทอร์เน็ตมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
เออ
เอออย่างใน YouTube ก็จะ
ครับ
ครับ
มีแบบคนชอบมากค่ะ
ครับ
แล้วก็เออมีหลายคนก็บอกว่าเพลงนี้
ครับ
โบว์ลิ่ง featuring กับโทมัสพออะไรแบบเนี้ย
ใช่ บางคนก็บอกโทมัสพอมาอีกแล้ว
โทมัสพอเลยฮะ
เดี๋ยวก่อน
อุ้ยตาย
แรงตรงนี้
ไม่ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรพอพูดถึง
ครับ
มาจริงๆนะฮะ
เหมือน
ใช่
ครับผม
เออ
มีใครมีปัญหาเรื่องเส้นผมไหมฮะ ผมจัดการให้
ผมของโบลิ่ง
เออดีดีดีนะ
นะครับ
คุณโทมัสทอดูแลครับ
ใช่ครับไม่งั้นผมไม่สวยขนาดนี้
เอออ่ะนอกจากมาดูแลเรื่องเส้นผม
ครับ
ครับ
ครับ part นี้ทำไมต้องมีแบบของผู้ชายเพิ่มขึ้นมาครับโบ
อืม
จริงๆมันเป็นเหมือนเพลงแบบพ่อแง่แม่งอนนะครับ
เออ
ใช่
แบบว่า
ครับ
ใช่ค่ะ
คือผู้หญิงก็จะมีนิสัยแบบวีนวีนเหวี่ยงเหวี่ยง
ครับ
อืม
ผู้ชายก็จะมีแบบบางคนก็เฉยชาไม่ค่อยโทรหาไม่ค่อยสนใจแต่จริงๆคือเราก็รักกันนะครับแต่ว่า
อ๋อ ครับผม
อืม
คือเราจะต้องรับส่วนที่ไม่ดีของอีกคนหนึ่งให้ได้มากกว่า
ครับ
อืม
ใช่
ผม
ต้องรับกันให้ได้นะฮะ
ครับ
ใช่แล้ว
แล้วแล้วเรื่องจริงนะสองคนนี้ทำงานร่วมกันเป็นไงบ้างฮะ
ครับ
เออเป็นไงบ้างอ่ะ
โอ
เรื่องจริงนี่เกลียดกัน
้
เกลียด
มาก
เฮ้ยอย่าดิ
กันมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่เอา
เผาเลยดีกว่าเราเออ
ไม่เอาครับไม่เอาครับ เผาเหรอฮะ
เผากันเลยฮะ
โอ้คุณ
เออ
ไม่เอากลัวกลัวอย่าอย่าค่ะ
โบลิ่งอย่านะครับ
อ๋อคือแต่ละคนก็ต่างมีความลับของกันและกัน
ไม่ พี่ปราโมทบอกว่าโบโบเผาเราได้แต่โบจะวัดปะล่ะ
ใช่ครับ อ่า
โบ
เดี๋ยวก็
ตายเลยอ่ะ
พร้อมแลกปะล่ะ
ครับผมคุณโบลิ่งฮะ
ไม่แล้ว การทำงานเป็นไงเพราะสนิทกันอยู่แล้วด้วยก็ไม่น่ามีปัญหา
ครับเป็นไงบ้าง
ครับ
ค่ะใช่จริงๆแล้วก็มาสนิทมากขึ้นที่ซิงเกิลนี้ค่ะ
อะไรเนาะ ครับ
ครับ
ตอนแรกก็เออเห็นแบบเขาอยู่ในอัลบั้ม
ใช่ครับ
Refill อะไรเงี้ยก็เออเป็นผู้ชายร้องดีนะ
ครับ
อืม
คนนึงอะไรเงี้ยไม่นึกว่าจะนิสัยเป็นอย่างนี้แต่พอได้สนิท
ครับ
เดี๋ยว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 
กัน
คือไงฮะ
ยังไงยังไง
เดี๋ยวฮะเป็นผู้ชายแล้วนี้ไม่นึกไม่นึกนิสัยนิสัยยังไงครับ
เดี๋ยวเพิ่งไอ้ร้องดีนะ นิสัยก็ดีหรือว่ายังไงฮะ
อ่าโอเค
แต่ก็มีมุมอื่นไงแบบ
ครับผม
ครับ
พอสนิทกันก็จะมีมุมแบบ
โอ้ย
มุมที่แบบ
เพิ่มขึ้นมาไม่ต้องขยี้อ่ะพี่ไม่ต้องขยี้อ่ะสุดท้ายละให้ทั้งสองคนฝากซิงเกิลนี้หน่อยละกันอ่ะพี่ปราโมทย์ครับ
พอแล้วครับไม่ต้องขยี้ไม่ต้องขยี้ ไปครับ ครับ ครับผมก็คนที่มีแฟนอยู่แล้วทะเลาะกับแฟนนะครับใช้เพลงนี้ง้อรับรองดีกันแน่นอน
ครับ
happy แน่นอน
ครับ
ใช่ครับคนเรานะครับจะรักกันนะครับเหมือนที่พูดทุกรายการผมชอบคำนี้มากคือผมเคยได้ยินมาว่าคนเรานะครับจะรักกันให้นานนะครับไม่ได้รักกันมากเท่าไหร่
ครับ
อืม
มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยสามารถรับข้อเสียงอีกคนหนึ่งได้มากเท่าไหร่มากกว่าเราถึงจะรักกันยาวนานครับ
อืม ครับ
เอ
อืม
อนะครับอ่ะ
ครับ
โหลดเลยยังไงครับนิดนึงครับ
ครับ
ค่ะก็สำหรับเพลงนี้นะคะโหลดที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งห้าสี่หรือว่าจะซื้ออัลบั้มเต็มของโบลิ่งก็ได้อัลบั้ม Strike วางแผงแล้วค่ะ
ครับ อืม
อ่าเอาละครับยังไงวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากเอามาร้องให้ฟังกันเต็มๆเพลงสดๆเลยขอบคุณมากๆครับ
ครับผมนี่นะฮะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
เอาล่ะส่วนตอนนี้ครับมีหนึ่ง
ขอบคุณครับ
เอ็ม วี รออยู่เป็น เอ็ม วี ของเพื่อนซีโบลิ่งด้วย
ครับ
สัญญาไม่เป็นสัญญาให้พูดหนึ่งประโยคสั้นเข้า
ครับ
เอ็ม วี เพลงนี้แบบคมที่สุด
สั้นเลยเหรอ
สั้นเลย
ครับ
ก็สัญญาไม่เป็นสัญญาเพราะมาก เอ็ม วี แซดมากแล้วก็อินมากค่ะอยากให้ทุกคนฟังค่ะ
อ่า ไปดูกันครับ
ฉันมันก็เป็นแบบนี้